อ่ะค่ะพี่น้อง วันนี้หลายคนขอมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังขอมาคือเก่า เพราะว่ากะเคยได้เนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวกะส่งให้ทางไลน์กะมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันว่าบ่เข้ากับมื้อคืนนี่ สละแม่ครัวสิเอาหลักฐานให้เบิ่ง งวดก่อนน่ะก็มา 8 กับ 0 จะมาที่หลักพันหรือเปล่ารอบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรของแม่ครัวนี่จะมาที่หลักพันหรือเปล่า มื้อนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่ครัวเฮ็ดได้หลักร้อย 8 กับ 0 เมื่อคืนนี่ แต่ว่าเอาตัววิ่งลงหลักร้อยบ่ลง เพราะว่าย่านมันบ่เดินเนาะค่ะ มันก็บ่เดินอีหลี มันก็ไปที่หลักพัน งวดที่แล้วนั่นก็ได้ 8 กับ 0 นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วมันก็มา 00 เด้ เลขก็มาออก 0040 แม่นบ่ งวดนั้นก็ได้ 8 กับ 0 ก็มาออกที่หลักพัน เมื่อคืนนี่ก็ได้ 8 กับ 0 เป็นหลักร้อย ก็มาออกที่หลักพัน เพราะว่าเลขออกที่ 8435 เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เนาะ 8435 อันสูตรนี่นะมาหลักพันสองเทื่อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ตัวใด เดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี่แม่ครัวเฮ็ดได้ แม่ครัวเฮ็ดได้ 0 กับ 8 มาที่หลักร้อย แต่ว่าบ่ลงร้อย ได้ 8 กับ 0 เมื่อคืนนี่ มาที่หลักพัน สิเปลี่ยนบ่ เพราะว่าแม่ครัวจับมาเป็นที่หลักหน่วยบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวนี่จับได้ 4 อยู่ แต่ว่าบ่ได้จับตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับ 6 กับ 1 ใส่ บ่ได้จับใส่ตัวนี้ ขาด 48 ตัวเดียว 84 48 ตัวเดียว เพราะว่านั่นก็สิเอามาไว้ที่หลักร้อยคือเก่า เพราะว่าตัวนี้สิมาที่หลักพัน รอบนี้สิมาตัวใด อันนี้คือใบแม่ครัวออกคลิป เมื่อคืนนี่ผู้ใดนำสายด่วนเมื่อคืนนี่ก็หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ในกลุ่มสองกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ได้นำสายด่วน เพราะว่าเลขออกสายด่วนก็คือ 35 ตรงๆ เลขออกมา 8435 เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เนาะ เพราะว่าหลักร้อยของแม่ครัวนี่มาที่หลักพันเมื่อคืนนี่ มามื้อนี้แม่ครัวสิให้หลักร้อยหลักพันสองตัวนี่สิเป็น เอามาเป็นหลักสิบล่างวันต่อไปพี่น้อง อันพี่น้องเอฟซีเคยเว้าอยู่ดีนี่ว่า คันบ่ลงคลิป อย่าเอามาให้เห็น บ่แม่นพี่น้อง มันได้ 18 นาฬิกา 18 นาที ตัวประกบของเฮาน่ะ มันได้ตัวนั่น บาดที่นี่แม่ครัวบ่สามารถที่จะลงคลิปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวบ่สามารถที่จะลงคลิปได้ ส่วน เอาซะละ เอา ส่วนฮานอยเมื่อวานนี่เนาะค่ะ อยู่ในกลุ่มเนาะ เอาผู้ใดสนใจคอฮานอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่วิ่งรูดของแม่ครัวเนาะค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 5 สำหรับพิเศษออกล่างคือ 91 วิ่งรูด 4 กับ 5 เนาะ สำหรับคอฮานอย พิเศษออก 91 ล่างของปกติออก 79 บนออก VIP 49 บนปกติออก 91 เมื่อวานนี่พี่น้อง สรุปแล้ว 5 กับ 4 มานำกันอีกพี่น้อง 4 ออก 45 ตัวหนึ่งอีกพี่น้อง แตกตัวใดเมื่อวานนี่แตก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่น้อย เมื่อวานนี่แตกสี่น้อยของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคอฮานอย ผู้ใดอยากเบิ่งฮานอย แม่ครัวบ่ลงคลิป เพราะว่าแม่ครัวสิบ่ลง บ่ค่อยลงคลิปค่ะพี่น้อง เพราะว่าหาลางเทื่อแม่ครัวก็เมื่อย บ่สามารถที่จะลงคลิปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องเอาลงแต่ในกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดให้อยู่ พี่น้อง เฮ็ดให้อยู่มื้อนี้ สำหรับคอฮานอยเนาะค่ะ คอฮานอย เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของแม่ครัวค่ะ แล้วก็สิไปตามลาวกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับคอฮานอยมื้อนี้ รวมสามนอยเด้อค่ะพี่น้อง สามนอย เข้าหลายนอยอยู่พี่น้อง แต่ว่าหังบ่ถิ่มพิเศษ ปกติ VIP ค่ะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวเอานอยมาฝากพร้อม มาบัด มาเบิ่งลาวพัฒนากันบัดนี้ ลาวพัฒนาต่องวดเลย สายลงคลิปนี่ก็ยังบ่ทันได้ถือว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 11/10/67 ผู้ใดอยากได้สายด่วน เข้ามาอยู่ในกลุ่มเข้าฟรีค่ะพี่น้อง เข้าฟรีดูฟรี ทักไลน์เข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม 098 192 7925 นี่คือกลุ่มแม่ครัว เข้าฟรีดูฟรีค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูด ผู้ใดอยากรวยเข้ามาในกลุ่มแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีทุกสถานการณ์คือฮานอย ลาว ไทยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต่างๆ เอา 59 29 63 73 83 กันจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความปลอดภัย อ่ะ ให้เน้นล่างนะพี่น้องเด้อ ให้เน้นล่าง เอาแม่ครัวว่าสิบอกว่า หลักร้อย หลักพันนี่ สงสัยพี่น้อง มันจะมาที่หลักสิบล่างไหม เดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้เนาะค่ะ หลักสิบล่าง 5 ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอบนี้ได้ 5 ตัวเดียว คล้ายๆ ว่าหลักร้อย แต่ว่ามาหลักสิบสองงวดแล้วพี่น้อง คล้ายๆ ว่าหลักหน่วยล่าง แต่ว่ามาหลักสิบสองงวดแล้ว คือแม่ครัวจับนี่แหละค่ะพี่น้อง 53 59 49 29 นี่คือแม่ครัวจับไว้ที่หลัก จับไว้ที่หลักห้าไหมพี่น้อง จับไว้ที่หลักห้า แม่ครัวเอาลืมตัวหนึ่งตัวนี้ แหนงสันแล้ว เหยียบลืมเลขเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ถ้าบ่มั่นใจที่แม่ครัวจับให้รูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดล่างเด้อค่ะ รูดล่างห้า รูดล่างห้า เอา เพราะว่ามาหลักร้อยก็เป็นล่าง มาหลักสิบก็เป็นล่าง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ รูดห้า เอาแม่ครัวเปลี่ยนหลัก ลองเบิ่งว่าจะเดินต่อหรือไม่สำหรับหลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบล่างของลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับข้อฮานอยเด้อค่ะนี่ มื้อนี้ข้อฮานอย เดี๋ยวแม่ครัวสิให้แคปหน้าจอทีละอย่าง เพิ่นสิหลงกัน วันนี้ค่ะ ฮานอยวันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่แตกกระจุยกระจายกัน ฮานอย สี่น้อย ฮานอย วิ่งรูดกับบนล่างเขา ผู้อยู่ในกลุ่มให้ว่ารวยเป็นรวย คือเมื่อวานนี่ แถมยังมาลาวสายด่วนแตกอีกต่างหาก มื้อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะมื้อวานนี้ เอาแคปหน้าจอละบ่ ฮานอย บาดนี้มาลาวสายด่วนมื้อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวสายด่วนมื้อวานนี่ค่ะ แตก 35 อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แตก 35 เอ้า มาดูวันนี้ค่ะ ยัง พี่วายยังไม่มา เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาสายของแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูด 5 กับ 3 จับคู่ก็มี 53 59 49 29 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 63 73 83 57 ตัวกันตัวรองไว้จักหน่อยนะพี่น้อง กันทุน แต่ว่ารูด 5 นี่คือจังสิบ่ผิดหวังแล้วล่ะ 56 กับ 58 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับฮานอย โอ้ สำหรับลาวพัฒนาแม่ครัว อ่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ